สวัสดีครับ หมูทดลองนะครับผมวันนี้วันที่ 14 เมษายน 2559 เราจะเดินทางไป บึงอะไรก็ไม่รู้ ที่มันมีเจ็ตสกีอยู่แถวเพชรเกษมนะครับผม เราจะเดินทางแต่ว่าตอนนี้รอเพื่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวไปรับที่อุดมสุขคนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวนัดเจอที่บิ๊กซีบางนาอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็เริ่มเดินทางไปที่บึงที่บอก เดี๋ยวต้องเช็คแล้วว่าบึงอะไรนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันครับ ข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำไปนะครับ ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่งแล้วครับ เดี๋ยว สักพักก็ออกเดินทางใหม่นะครับ ถึงแล้วครับผม เจสกิโต เจสกิโต ฝั่งนี้เป็นบึงนะครับผม
ใช่ ครับผมบอลทัศพงศ์แสงอุทัยนะครับ
มือโอ้ยดีใจด้วยครับ สวัสดีครับหมูทดลองนะครับ วันนี้อยู่กับน้องบอลนะครับผมรู้จักไหมน้องบอล
ครับ
โอ้ยไม่ต้องไหว้หรอกครับ คนดูน้อย
อืม คนดูน้อยอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มีคนดู
น้องบอลอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ16ปีครับ
กินเหล้าจุเลยใช่ไหม
อืม
ไม่รู้ เล่นเจ็ตสกีมานานยังครับ
เล่นมา5ปีกว่าแล้วครับ
5 ปีอู้5 ปีแล้วได้แชมป์เลยเหรอครับ
ครับได้แชมป์ตั้งแต่ปีที่3ครับ ได้แชมป์โลกเจ็ตสกี
แม่เจ้าแล้วมีเคล็ดลับอะไรไหมครับ
ก็ฝึกซ้อมเลยฮะส่วนใหญ่จะ
ซ้อมอย่างเดียว
ฝึกซ้อมมากกว่า
มันมีเทคนิคอะไรไหม
ถ้าเกิดตามหลักเจ็ตสกีก็คือแต่ละคนเนี่ยมีสไตล์การขับขี่ที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนอาจจะตัวเล็ก
ครับ
อาจจะใช้
มองกล้องด้วยนะ
อาจจะใช้เจ็ตสกีเยอะกว่า อย่างผมอาจจะตัวใหญ่หน่อยก็อาจจะใช้สรีระร่างกายของคนเยอะ แต่ละคนจะมีการขับขี่ที่ไม่เหมือนกันนะครับ
แล้วขับยากไหมครับ
ก็ช่วงแรกๆก็ยากหน่อย ก็ถามว่าขี่ไปสักพักเดี๋ยวก็เริ่มเป็นแล้วล่ะครับ
แล้วเริ่ม5 ปีที่แล้วก็คือประมาณอายุ11เหรอครับ หรือว่าเล่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่า
ตั้งแต่10 ขวบอะครับ
10 ขวบแล้วก็เล่นจริงจังตั้งแต่ตอนนั้นเลย
แล้วก็ แต่ก่อนก็ขี่เล่นๆครับจนมีคนถามว่าทำไมไม่พาลูกไปแข่งเลย <chuckles> ก็เลยลองไปแข่ง
อ๋อ ก็เลยได้แชมป์
แข่งครั้งแรกก็ได้แชมป์ประเทศไทยเลยครับ
อ๋อ
<chuckles> ก็เรียนอยู่โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการครับ เรียนอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5ครับ
แล้วอนาคตอยากเป็นอะไรครับ
ก็ ตอนนี้ก็ยังดูอยู่ครับ
หรือว่าเป็นแชมป์
ตอนนี้ก็ยังมุ่งทางด้านเจ็ตสกีอยู่ครับ
ดีครับ เยี่ยมเลยครับ แล้วปกติซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ก็อยู่ที่บึงแพรกษาครับ
ตรงเนี้ยเหรอ
อ่า เนี่ยครับตรงนี้แหละครับ
ตรงนี้เดินทางมายังไงครับ
ก็แล้วแต่เลยครับจะแท็กซี่จะขับรถมาเอง
คานมาได้ไหม
ก็แล้วแต่เลยครับอาจจะใช้เวลานานหน่อย
ยังโสดอยู่ป่ะครับ
<laughs> คำถามนี่ <chuckles>
<laughs> โสดดีครับโสด
อืม <chuckles>
ต้องบอกว่าโส ด
อ๋อ
แล้วปกติวันหยุดทำอะไรอยู่ครับ
ก็วันหยุดก็จะมาเนี่ยครับมาสนามแล้วก็
ออกมาซ้อมอย่างเดียวเลย
มาซ้อมเนี่ยแหละครับ
แล้วนอกเหนือจากเจ็ตสกีนี่มีอะไรชอบไหม
ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับส่วนใหญ่ก็นั่งอยู่บ้านนั่งเล่นเกมบ้าง <chuckles>
อ๋อเกมนี้ชอบเกมอะไรครับ
แนวเกม MOBA ครับ
โมบ้ามันเป็นแบบไหนครับ
อ่ายกตัวอย่างDelta II ครับ
เดลต้าถูเอายิ่งไม่เข้าใจ
<chuckles>
เดี๋ยวไป อเมริกาใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ไปแข่งเหรอครับ
ไปแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์โลกครับ IJSBA
ที่
ที่สหรัฐอเมริกาครับรัฐอาริโซนา Lake Havasu
เล็งแชมป์เลยใช่ไหม
ก็จะไปคว้าแชมป์โลกกลับมาอีกครับ นั่นคือความหวังที่
คือแชมป์โลกอยู่แล้ว
ตอนนี้เนี่ยได้แชมป์โลกมา3ปีติดกันเลยครับ 2ปีแรกได้แชมป์โลกรุ่น Junior Ski 13-15 Stock ครับแล้วก็ เมื่อล่าสุดนะครับเพิ่งได้แชมป์รุ่น Novice Ski Limited เป็นเครื่องที่สามารถปรับแต่งเครื่องยนต์ได้
แล้วก็งวดนี้
วันนี้ก็ จะไป ป้องกันแชมป์แล้วก็ จะไปคว้าแชมป์ใหม่เลยด้วย <chuckles>
ตอนนี้บาดเจ็บอยู่เหรอครับ
ตอนนี้มีอาการกระดูกต้นคอโดนเส้นประสาท
เพราะอะไรครับ
เนื่องจากว่า
นอนตกหมอน
โอ้โฮ
แมว
ต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเราไม่รู้เรื่องหมวกกันน็อก หมวกกันน็อกเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดจะให้ดีกับตัวเราที่สุดนะครับต้องเป็นหมวกกันน็อกที่เบา
อื
และป้องกันได้
ม
แต่ก่อนเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าการใช้หมวกกันน็อกเนี่ยจะต้องเป็นหมวกกันน็อกที่เบา เพื่อให้กระดูกเราเนี่ยไม่รับน้ำหนักมากจนเกินไป
อืม
ก็เลยเห็นหมวกกันน็อกลายสวยๆก็เอามาใช้เลยเอามา
อ๋ออือฮึ
เห็นลายนี้ลายนี้ลายนี้ก็เอามาใช้ แต่พอมันนานๆเข้ามันก็สะสมจนทำให้กระดูกเนี่ยไปโดนเส้นประสาท
แล้วมันจะหายทันไหมอะไปแข่งอะ
ก็ต้องทำให้มันดีขึ้นที่สุดนะฮะ เพื่อที่จะไปทำการแข่งขันเจ็ตสกีได้
ขอให้ได้ ป้องกันแชมป์แล้วก็แชมป์ใหม่นะครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับผม
กำลังฝังเข็มอยู่
Password iPad นะครับ
ไม่น่าเกลียด